สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับคนบ้าทำเกษตรครับมื้อนี้ก็ สิพามาบอกเทคนิคอีกครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเร่งหัวมันเนาะ เฮ็ดจั่งใดติ ก็คือเก่าครับตามคลิปที่ผ่านมาล่ะคือ การตกแต่งกิ่ง ให้มันเหลือลำต้นบ่หลายเนาะอย่างเนี้ยก็เหงาละ สองต้นหรือต้นหนึ่งก็พอครับบ่ให้เอาหลายเพราะว่า เราสิเร่งหัวแล้วนะ ก็ตามระยะเวลาครับ จะมีคนถามเข้ามาว่า หรือมีคำถามเข้ามาว่าตอนใดสมควรที่ ตัดกิ่งแต่งกิ่ง ดีที่สุดครับระยะเวลาการแต่งกิ่งให้มันเหมาะสม กับมันเนาะ กับ คำนวณครับคำนวณง่ายๆคือระยะ ลงหัวลงหัวมันนะครับ ก็คือเท่าใดละมันก็สามเดือนเนาะสามเดือน <coughs> เขาก็เล่นเลยครับแต่งเลยบาดนี้ นี่ครับสมมตินี่มันมีสามต้นครับนี่ต้นเหงาเนี่ย สังเกตเนาะ หักถิ่มเลยครับ ตัวใดมัน ไปคุมแสงหมู่เนาะต้นอื่นก็เฮาหักถิ่มเลยอาศัยต้นที่มัน มันสิบานกว่าหมู่ครับตัวใดมันมีหลายหงาเฮาก็หักออกเลยครับ เข้ามาครับ งาก็มีนะครับงามันซุมมันขึ้นกับลำต้นนะพยายามเอาออกให้เบิดเลย หญ้าหลายครับแปลงนี่แต่ว่าผมว่ามัน บ่แม่นปัญหานะหญ้าหลายนี่ เหงานี่มีห้าต้นครับเหงานี่ เอาออกให้เบิดเลยครับ ให้มันเหลือสองคือกันครับให้มันเหลือสอง ครับ มันก็สิเหลือสองต้นครับอันนี้สองต้น แต่งครับแต่งไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคิดง่ายๆว่าเราเราเพิ่ม เงินในกระเป๋าเราเนาะ นี่ครับส่วนมากมันจะขึ้นมันก็ขึ้นเหมือนกันครับสังเกตบ่นี่มันขึ้นตามลำต้นมันซุมนี้แหละครับหักออก นี่ละ ในเมื่อ หัวมันนะครับ มันรับสารอาหารบ่ทันเนาะ มันเลยมาเร่งครับอันนี้มันก็ย้อนขึ้นมาลำต้นมาเร่งออกจากลำต้นมาเร่ง งาเร่งหยังออกจากลำต้นมันครับ มันเลยออกจากลำต้นครับนี่ครับสังเกตเห็นบ่นี่ เอาออกครับเอาออกเลย เพื่อให้ มันลงหัวได้เต็มที่เนาะอัดเข้าไปในหัวมัน เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่เรา บ่ต้อง บ่ต้อง ไปเสียเงินซื้อปุ๋ยนะครับ แล้วก็ใบหรืองามันที่มันเฮาหักออกมันก็เป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวสิบอกอีกเทคนิคไปเรื่อยๆว่าเฮ็ดจั่งใดอีก นี่ครับหักออกเลยมีสามเหงาบ่ต้องเสียดายครับลำมันนี่ เฮาก็ในไร่ของเฮามันก็ เฮ็ดพันธุ์พอแล้วเราบ่ได้ปลูก เป็นพันไร่ดอกแค่ร้อยไร่ เฮ็ดจั่งใดก็พอครับ ปลูกแค่ปลูกพันธุ์ สิบไร่เนี่ยปลูกได้เป็นร้อยครับได้ปลูกระดับผมเนาะปลูกในแบบของผมอะ ซึ่งบ่ต้องแพงมันต้นมันนี่หักถิ่มโลด เพื่อเรา เร่งหัวมันให้มันได้ผลผลิตมันสูงที่สุดเท่าสิเฮ็ดได้เนาะครับ บาดนี้เดี๋ยวมันสิมีอีกครับสิผมจะบอกว่าเฮ็ดจั่งใดเราเรา เราสิรู้ ว่าเราเซาแต่งได้แล้ว เดี๋ยวครับเบิ่งแปลงนี้มันสิมีบ่ลำต้นมัน มันสิเห็นบ่ เนี่ยสังเกตบ่ครับ ยอดมัน มันก็กุมแตกออกคือเก่าครับแตกง่าออกเห็นบ่ นี่เพราะว่ามันหัวมันกำลังอัดอาหารเขาเต็มที่แล้วนะมันมันรับบ่ทันแล้วก็อย่ามันครับเร่งเอาออกครับ เร่งหักออกไปเลย อย่าปล่อยครับอย่าปล่อยไว้ เร่งหักออก นี่คือหัวมันรับเกินขนาดแล้วครับนี่ ลักษณะแบบนี้เนาะ หัวมัน รับเกินขนาด กินบ่ทันแล้วเลยมันเร่งต้นนี่คือเก่าครับกะยาครับอาจเราต้องพยายามเอาออกให้มันเบิดครับ อย่าให้มันขึ้นได้ เทคนิคเด้อครับเล็กๆน้อยๆบ่เชื่อบ่เป็นหยังครับ แค่ผม เฮ็ดให้เบิ่ง บ่เชื่อผมก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าอยากให้พี่น้องลองเบิ่งครับ นี่ครับหลังจากหักไว้หลายแล้วหักไปดนนะครับนี่เบิ่งลายการแตก ของโคน โคนมันเนาะของเหงามัน แตกหัวแตกดินแตกระแหงอะครับ เมื่อเขาหักไปได้ระยะหนึ่งหญ้าหลายครับ หญ้าหลาย บ่เป็นหยังครับ ปล่อย นี่ครับ มันเริ่ม งูขึ้นมา ขึ้นลำต้นคือเก่า พอหัวมันอาจสิเกินแล้ว เกินรับแต่ว่าบ่เป็นหยังอัดเข้าไปเลยครับแต่งเข้าไป บ่ต้องเน้นปุ๋ยนะครับ บอกเลยว่าต้องเน้นปุ๋ยเด้อ เดี๋ยวลอกนี่สิบ่ทันเห็นตัวมันหยุดครับหยุดชะงักแล้วนะเพราะว่าเราสิเซา แต่งแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ หมองนั้น ที่เฮ็ดให้เรารู้ว่าฮอดระยะเวลาส่ำใดแล้ว เราจั่งสิพอการแต่ง แต่ง ต้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ติดกันครับสวนมันกับสวนอ้อยก็ดี มาเรื่อยๆครับ รกครับรกรกรก บ่เป็นหยังครับ หญ้ามันรก แล้งครับอ้อยก็ดีโอ้ยเอออ้อยอะ แดงเบิดเลย สิได้ทำได้อ้อยปีนี้ มันมีหอดฝน มาเราติดตามมาเบิ่งเฮาสิพ้อว่าเฮา สิหยุดการแต่ง ต้นเนาะแต่งลำต้นลักษณะใดเฮาหยุดได้แล้ว มาเบิ่งครับ เห็นบ่ล่ะเพราะว่ามันบ่ทันแก่ครับ จักสิเห็นบ่เห็น อายุมันบ่ทันได้ สิมีบ่ โอ้บ่เห็นครับบ่เห็น บ่มีบ่มีสงสัยเราต้องแต่งไปเรื่อยๆก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเราต้องพยายามแต่งไปเรื่อยๆก่อนครับ อืมอันนั้น นี่ครับเห็นบ่ เมื่อมัน หัวมัน กินแล้วมัน สังเคราะห์บ่ทันครับ มันอมไว้อยู่ครับมันก็ แตกลายง่าแล้วขังครับมันก็เริ่มขึ้นเสียนบ่ครับ ตัวใดเราหักไว้ก่อนมันก็ขึ้นด้วย รอเรื่อยๆครับหักออกไปเลยบ่ต้องเสียดาย ตัวนี้มันไปดึงหัวเราไว้ นี่ครับหักออก บ่ต้องเอาไว้ครับ หักออกหมดเลยครับ อย่าจงมันครับ ตัวนี้มันไปดึงหัวเราใหม่หัวเราใหญ่ นี่ครับลักษณะของต้นเนาะมันจะมีอยู่ครับต้นหนึ่ง ผมจะเบิ่ง นี่ครับ สังเกตเลย คือลักษณะนี้นี่ มันจะแตกงาสุดบ่ครับนี่แตกงากลางลำต้นบ่ นี่คือคือนี่ มันแตกออกทีแล้วนี่นี่คือคันเห็นสู่ต้นเป็นแบบนี้เนาะแตก ซื้อปลายมันซื้อยอดมันนี่ถ้ามันแตกงาออกสินี่ เข้า สิเริ่ม หยุดการแต่งลำเลยก็แล้วครับเพราะว่ารุ่นนี่มันก็คือมันสิแตกงาแล้วก็ มันแก่มันกำลังเริ่มแก่เต็มที่แล้วมันสิออกออกเป็นดอกเป็นหมาก หมากเนาะเป็นดอกมันเป็นหมากมันต่อไปครับนี่คือการหยุดการเจริญตัวของลำต้นแล้วครับนี่มันสิเป็นเร่ง เร่งหมากก็เร่งดอกต่อไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่า บอกเทคนิคกันเล็กๆน้อยๆครับ เผื่อเราบ่อยาก เปลืองปุ๋ยหลายบ่อยากซื้อปุ๋ยใช้หลายครับ ก็เลยมาสอนเทคนิค การเฮ็ดหัวมันเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ เหลวครับ ก็นี่แหละครับฝากไว้ เพิ่มเทคนิคหัวมัน ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ